ใครถูกสามตัวหน้า ฮะ อ๋อยังเหรอ กูตกใจว่าถูกสามตัวหน้า มึงจะถูกสามตัวหน้านี่เหรอ เอามาตากล้องเร็วมานั่งดูกล้องกันเร็วทีนี้ใกล้หมดแล้วเหลือแค่ 2-3 คิว พี่เปียบอกไอ้หาลืมดูกล้องแล้วกู โชคดีนะโชคดีนะ ไปไอ้หนู เอาคิวนี้เหรอ
อาจารย์
ฮะ
เมื่อคืนอ่ะฝันเห็นเอ้ย
ฝันอะไร
เมื่อวานอ่ะหนูอาบน้ำใช่ไหม
เออ
แล้วก็มันมีอะไรมันพูดดำๆอ่ะ
เหรอ
มนตรีมันไปจุดธูปอะไรก็ไม่รู้
อีกแล้วมนตรีอีกแล้ว
มันไปจุดธูปแล้วก็
มึงนี่
หนูอาบน้ำไม่ทันหนูวิ่งเข้ามาในห้องใช่ไหมแล้วหนูก็เป็นลมอ่ะ
เหรอ เหรอ
คือหนูอ่ะเห็นแต่หน้าองค์พระพิราบอ่ะ
เหรอ โอ้โห
ไม่รู้ว่าหนูโดนของไหม
โอ้โดนของหาอะไรไม่โดนหรอกของเขิงอะนะ มานี่ใกล้
ลงอาจารย์
อ่ะโอเคนะไป
กลัวมันทำใส่หนู
ใครจะทำใส่เพิ่งจะเด้ากันแป๊บเดียว
เฮ้ยหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
มีหรอก หลับตาทำจิตเป็นสมาธินะหลับตานะหลับตานะ อิติปิโสภควายะมะราชาโนทเวสวโนมนังสุขังโตนะโมพุทธายะทเวสโนจตุมหาราชิกายะขพันตาพัทธภูริโตเวสสะพุสะพุทธังหวังพุทโธทเวสโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกะเลสิกะเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกะเลสิกะเลอนะยันโตอนะยันโตกุบาริรังกุบัญจาบาริกุบาริจาบาริกุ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 บัญจาบาริกุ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 บาริอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกะเลสิกะเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกะเลสิกะเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกุบาริบาริกุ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 บาริอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกะเลสิกะเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกะเลสิกะเลอนะยันโตกุบาริกุบาริกุบัญจาบาริกุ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 บาริอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเอากุบาริกุบาริกุบัญจาบาริกุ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 บาริเอาใครลงมาเนี่ยกุบาริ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 เวสะภูสะกุบาริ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 จานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกะเลสิกะเลอนะยันโตกุบาริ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 กายบาริบาริกุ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 บาริ บาริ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 เอาลงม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 า ลงมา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 กุบาลาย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 าลงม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 าอันนี้จานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติเปเตเปเตสิกะเลสิกะเลอานะยันโตอานะยันโตลงมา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 กุบาลายาบาริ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 ยาเอาใคร อะไรเนี่ยฮะมาเนี่ย อะไร อะไรเนี่ยลงมามึงฮะ เป็นไร ว่าไง ใครเนี่ย ว่าไงใคร อะไรเนี่ยลงมาคุยกัน เป็นอะไรเนี่ย อะไรมึง ฮะ ว่าไง บริยบริยบริมาจากไหนเนี่ยมาจากไหน มึงมาจากไหน มาจากไหน มาจากไหน
หัวมันดำมาก
ทำห่าอะไรมาจากไหน ฮะ
หัวมันดำ
ทำอะไรผัววันไหนมีผัวกี่คน อีห่า ทำห่าอะไรมึง มึงมาจากไหนอีหอกหักมึงบอกมามึงอย่ามาตอแหลเหี้ยมึงมาจากไหน ไปโทษผัวมันอีกอีห่า ยังไง มาจากไหน ใครส่งมาส่งอะไร
เมียมันส่งมา
โอ้ยอีหอกหักฮะ มึงไปทางไหนทางนั้นแล้วกันรู้อ่ะ มาทางไหนมึงก็ไปทางนั้นรู้ไหม สักขะอาวุธทางไปไม่ไป ไปเปล่า ไปเปล่า ไม่ไปอีกสักขะอาวุธทางไปไม่ไป ไม่ไปโอ้โหอีหอกหักกูต้องตีเมียแล้วนะสักขะอาวุธทางกูบริยาไปไม่ไป ไม่ไปด้วยโอ้โหเอาโต๊ะเก้าอี้มาไอ้ห่าเฮ้ยมา มันเวสะหุสะสักขะอาวุธทางเวสะหุสะฉลองผมตรงใหม่สักขะอาวุธทางไปเมา สักขะอาวุธทางเวสะหุสะเวสะหุสะเวสะหุสะ สะหุสะเวสะหุสะสักขะอาวุธทางไปเมา อะไร ออกไปสักขะมึงมาจากไหนดีกว่าอีหอกหักมึงอะไอ้หีต้องไปหลบซ่อนอยู่มุมใดนะสักขะอาวุธทางเวสะหุสะ สะหุสะเวสะหุสะสักขะอาวุธทาง สะเวสะหุสะเวสะหุสะสักขะอาวุธทางไปสักขะอาวุธทางไปยัง ออกเปล่า ออกไหมสักขะอาวุธทางออกไม่ออก สักขะอาวุธทาง จับมือเมียไว้สักขะอาวุธทางไอ้จิ๊ดเจ็ดยัดจับนี่สักขะอาวุธทางสะหุสะเวสะหุสะเวสะหุสะสักขะอาวุธทางสักไปเปล่าได้เหี่ยวคืนแล้วเอาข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 าโอ้ขาขาเร็วขาขาขาโอ้ยโอ้ยแรงเยอะเอาขาอีกข้างนึงอีกข้างขาช่วยดิ ไอ้ผู้ชายช่วยหน่อยเร็วโอ้ยต้นตีนจะถีบแล้ว เร็ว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 ช่วยหน่อย เอา จับไว้ดีๆจับดีๆ จับไว้สักกะทาวุธังเวสะหุสะไปสักกะทาวุธังสักกะไปมึงมาจากไหนเนี่ยสักกะทาวุธัง สักกะทาวุธังเวสะหุสะโอ้โหแรงมาจากไหนเนี่ยสักกะทาวุธังเวสะไปมาไปสักกะทาแรงมาจากไหนวะสักกะทาวุธังสักฉลองผมตรงใหม่เลยสักกะทาวุธังไปสักกะทาวุธังสะหุสะเวสะหุสะนะมึงนะไอ้หาออกไปนะออกไปสักกะทาวุธไปมาสักกะทาวุธังเวสะหุสะสะหุสะเวสะหุสะเวสะหุสะเวสะหุสะสักกะทาวุธังออกไม่ออก มึงจะออกเปล่ามึงจะสู้ ไปมา สักกะทาวุธังเวสะหุสะโอ้ยสัตว์แม่งฝนหยุดเลยเว้ยสักกะทาวุธังโอ้โหสักกะทาวุธังไปเปล่า
มันต้องแก้ที่ผัวมัน
แก้อะไรเอ้าแก้อะไรบ้างบอกมาดิ ยังไงหัวมันทำไม
เพราะผัวมันไปเอาอีนั่น
เหรอยังไงต่อจะแก้ยังไง ฮะ จะแก้ที่อะไรแก้ที่มึงแหละมึงออกไปก็จบอีหอพัก
อีนั่นมีของนะ
ของที่อะไร
มันเอากูมา
เอากูมาสักกะทาวุธังไปโอ้โหไม่เล่นของอีนั่นมึงสักกะทาวุธังสักกะทาวุธังโอ้โหดูไอ้เหี้ยแม่งเมื่อกี้มันตีโดนไปแล้วไอ้นี่โดนอีเบนโดนสักกะทาวุธังพอยอมไม่ยอมไปเรา มึงจะออกไม่ออกมึงออกไหม ออกเปล่า สักกะทาวุธังเอาเล่มใหญ่ไหม
เล่มใหญ่
สักกะมึงจะออกไม่ออกมึงอีหอพักมึงเดี๋ยวมึงเจอเล่มใหญ่กูมึงอีเล็กๆไม่ใหญ่ทำมึงอ่ะถือไว้ นะเวสะหุสะ สักกะทาวุธังไปแล้วสักกะทาวุธังออกไปวิญญาณสักกะทาวุธัง สักกะทาวุธัง สักกะทาวุธัง
เอาค่ะกลับไปหาอีนั่นเลย
สักกะ เออไปมึงออกไปเลยสักกะทาวุธังออกไม่ออกสักกะทาวุธังไปเปล่าไปสักกะทาวุธังสักกะทาวุธังเวสะหุสะ
ไอ้ลอมแล้ว
ไปไหม
ไป
ไปไม่ไป
ขวดน้ำข้างหลัง
ไปไหนมึงจะไปหามัน
ไปหามัน
หามันใช่ไหมกลับไปใช่เปล่า กลับไปแน่นะ
ดีดขาดีดไปขาที่ทอง
มึงไม่ผุดไปเกิดหรือไง จะไปหานายมันหรือไง จะไปหานายเก่าหรือมึงจะผุดไปเกิด เอาไงให้มึงคิดเอาไง ไปยังไงเอามึงบอก
กลับไปหามัน
มึงจะกลับไปหามันเหรอ อีหา กลับไปหามันแน่นะ อีหอพักเอาประคองมันขึ้นมามึงนี่กว่าจะยอมได้โอ้เล่นเอาประคองมันขึ้นมา แม่กูสนุกแล้วเพิ่งจะมาสนุกเนี่ยมานี่ เข้ามาใกล้นะเข้ามาใกล้นะมึงไปหามันใช่ไหมนะเข้าไปนะมึงนะโอมพระปุยพระพายพระสหายของข้านี้นะจงพัดพาเอาดวงวิญญาณนี้นี่นะกลับไปสู่นายมันนะผู้ที่ส่งกระทำมานะกระทำมานะด้วยพระปุยพระพายนะลมจงมานะลมมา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 นะลมมานะลงมานะลงมานะพัดเอาไปนะพัดเอาไปนะลมเข้ามานะลมเข้ามานะเข้ามานะลมนะลมนะอุบารายบารายบารายอมพระพายนะพัดออกไปนะพัดออกไปนะพัดออกไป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 นะพัดออกไปนะพัดไปนะพัดไปนะโกบารายพระปุยพระพายพัดไปพัดไปพัดไปนะพัดไปพัดไปพัดไปนะโกบารายพัดไปไปพัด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 ไปไป โอ้ยกูเหี้ยเจ็บเลย น่าจะช้ำแหละดูแล้วหนักกว่ามึงอีกใช่ไหม มันคงไม่โดนดนตรีเจ็บขนาดนี้หรอก
ขนาดมีของรักษานั่นน่ะ
โอ้ยไม่เหลือหรอกไอ้เหี้ยของรักษาไม่ใช่คนรักษานี่ อะไรนะ
อาจารย์แล้วผมจะ
ฮะ
ขอขมาองค์พระพิราบ
ไม่ต้องหรอกผมขอเข้ามาตรงนี้เลยเนี่ยขอเข้ามาหน้า รูปเลย จบ ไหมเจ็บ
สีได้
ไหมเจ็บ ขอเข้ามาหน้ารูปเลยนะตั้งไว้ข้างหน้าแหละ แม่กูตอมแบบโรคจิตกูออกมาเลยเมื่อกี้ชอบมาก หลังจาก ใช่
โอ้ยเจ็บไหม
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
เจ็บ
ไม่เจ็บ
เฮ้ยอาจารย์ได้เวลาแล้วเนี่ย5 โมง 4 โมงกว่า
เอามาคิวต่อไปไหมไปข้างๆเลย ไปนั่งก่อนไปพักมึง
แมทเท่แมทเท่
ไปเลยไปนั่งพักไอ้ห่า โดนเข้าไปลุกไม่ขึ้นเลยมึงโอ้โหไปเอาเมียใหม่ไปด้วยโอ้โหดูแต่งตัวแบบไอ้ห่าเอ้ย กูไอ้ชิบหาย
เฮ้ยทำไม่ได้
กูใครเข้าฝันให้มึงแต่งตัวแบบนี้มาวะ แม่ กูเป็นไงล่ะไอ้ห่าฉลองงานแต่งตัวใหม่เลยมีกินไหมข้าว